สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องของสาวเทพรักษ์ Channel เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันค่ะ มื้อนี้แอดสิมาเว้าความฝันให้ฟังค่ะกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในการรับชมเนาะค่ะเนาะมื้อคืนค่ะ แอดฝัน แอดเลยอยากมาเว้าความฝันให้สู่FC ฟังค่ะ พี่น้องป้องปาย FC แฟนช่องของสาวเทพารักษ์ฟังค่ะ หลายมื้อแล้วที่แอดบ่ฝัน แอดมาฝันเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ แอดมาฝันเมื่อวานนี้ มันสิใกล้ฮอดมื้อเลขออก ซุเที่ยแอดสิฝัน ฝันแต่เนิ่นๆฝันหลายเดะซุเที่ย ตั้งแต่แอดไปเปิดไปบูชาองค์ปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาไปเปิดญาณมา เพิ่นเฮ็ดบ่ให้ฝันเลย เพิ่นให้ฝันเที่ยเดียว ฝันบัดนี้ฝันอยู่แต่สิจำเจ้าของสิจำความฝันเจ้าของบ่ได้สิจำความฝันเจ้าของบ่ได้เลยค่ะบัดทีนี้มื้อคืนนี้แอดไหว้พระแอดสวดมนต์เนาะค่ะแอดสวดมนต์แอดก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าคืนนี้ให้ลูกฝันให้ลูกฝันมีโชคแล้วก็ให้ลูกจำความฝันเจ้าของได้ค่ะ เพราะว่าฝันหลายครั้งบ่เคยจำได้เลย ปกติบ่เป็นจั่งซี้นะคะเนาะบัดนี้มื้อคืนนี้แอดก็เลยฝันค่ะ ฝันว่าได้รถตู้ว่าได้รถตู้ใหม่2คันค่ะนั่นได้รถตู้ใหม่2คันเห็นทะเบียนทั้ง2คันเดะค่ะเห็นทะเบียนทั้ง2คันได้รถตู้ใหม่คันหนึ่งป้ายแดง อีกคันหนึ่งป้ายขาว เอาเว้าคันป้ายแดงก่อนรถตู้คันป้ายแดงอยู่ดีๆแอดก็ได้รถตู้คันใหม่มาคันป้ายแดงทะเบียนรถทะเบียนรถอันคันป้ายแดงแอดเห็น1563แดงป้ายแดงเลยค่ะ อันนี้ป้ายแดง1563ค่ะ แอดเห็นบัดทีนี้ป้ายขาวแอดเห็น2163ค่ะ อันนี้ป้ายขาวค่ะรถตู้ของแอดทั้ง2คันค่ะในความฝันบัดทีนี้แอดก็เลยไปเว้าความฝันในความฝันน่ะเว้าความฝันให้กับพี่ต่ายฟังพี่สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนฟังค่ะก็เลยพากันซื้อเลขบัดนี้ก็เลยซื้อเลขกับคนกับน้องที่เขาขายเลขเขารู้จักที่รู้จักกันน่ะค่ะกับน้องที่ขายเลขรู้จักกันน้องมันก็เขียนเลข15แอดก็ซื้อในฝันเด้1563พากันซื้อกับพี่ต่ายพากันซื้อบัดทีนี้มีพระจักมาแต่ไสบ่รู้ค่ะเพิ่นเดินมาหลายองค์เลยค่ะหลายองค์คักเพิ่นเดินมาบัดทีนี้มีพระองค์หนึ่งมีพระองค์หนึ่งบ่เคยเห็นหน้าเลาดอกจักเลาเป็นผู้ใดแต่ว่าเป็นพระน่ะค่ะเพิ่นมาดึงเอาโพยหวยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่แม่ค้าขายเลขน่ะค่ะดึงไปญาดไปแหมค่ะในความฝันน่ะอันอีนางขายเลขเพิ่นก็ไปญาดไปแย่งพระมาว่าฉันขายเลขอยู่ฉันเขียนเลขอยู่ฉันจดเลขอยู่เอามาให้ฉันเอามาให้ฉันญาดกันมาญาดเลขกันในฝันค่ะเพิ่นญาดเลขกัน บัดทีนี้ ตีกันแหมค่ะ แม่ค้ากับพระตีกันในฝัน หนูก็พากันตกใจ พระองค์อื่นเพิ่นก็แล่นมาซอย อีนางนั่นบัดไปตีกันกับพระ มันก็สะเดิดตื่นแหมค่ะ โอ๊ยเนาะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ห่าเพิ่นมาสื่ออิหยังเนาะค่ะเนาะ ห่าเพิ่นอยากให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ไผมักก็ตามเด้อค่ะ ไผบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ แอดเอามาเป็นแนวทางค่ะ มันใกล้มื้อเลขออกแล้วเนาะค่ะ เอามาเป็นแนวทางค่ะ ใจแอดนี่ก็ว่าสิซื้อ 15 63 ก็ซื้อซะ สิซื้อซุโตเลยในสี่โตนั้นกลับไปกลับมา 21 12 ก็จะซื้อค่ะ เนาะค่ะเนาะ ซื้อกลับไปกลับมา ป้ายแดงแอดเห็น 1563 ทะเบียนป้ายแดงรถตู้ ทะเบียนป้ายขาวรถตู้ แอดเห็น 2163 เป็นรถแอดทั้งสองคันในฝันค่ะ ที่จริงแอดบ่มีหรอกค่ะรถตู้ <laughs> แต่ว่าฝันว่าเจ้าของได้รถตู้ มีรถตู้นะคะเนาะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แอดก็สิไปวัดค่ะ ไปวัดคือเก่าค่ะ ก็สิไปทำบุญ บ่แม่นมันสิใกล้เพลแล้วบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> คาแต่อันมาโม้มาฝอยอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ คิดฮอด FC แฟนช่องของแอดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ท้ายนี้ก็ให้โชคๆ หมานๆ ได้ถืกเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สู่คนค่ะ ให้ถืกรางวัลที่ 1 1 2 3 4 5 ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ เสี่ยงโชคก็ขอให้ได้ค่ะ คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองเนาะค่ะเนาะ องค์ปู่พญาศรีสุทโธ องค์พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา คุ้มครอง FC แฟนช่องของสาวเทพารักษ์ Channel แล้วก็สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สู่ผู้สู่คนเลยเด้อค่ะเด้อ ต้นห่านทวนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ หมานๆ เด้อค่ะ